สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milady Ruyi นะคะ วันนี้น่าจะเห็นจาก title กันแล้วเนาะว่าเราจะมาอัปเดต routine สิวของเรากันนะคะ ว่าหลังจากที่ฉันหายไป โอ้โห น่าจะกี่เดือนอะสามเดือนได้แล้วปะไม่แน่ใจนะคะ แต่น่าจะนานกว่านั้นนะคะ มาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าดิฉันนะอยากจะมา wrap up ในสิ่งที่ฉันได้เคยทำไปแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ คิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากรู้ก็ดิฉันอยากบอกนะ โอเคนะ เอ่อ มีหลายตัวที่ดิฉันลองตั้งแต่เมื่อช่วงปีที่แล้วนะคะ แล้วผลเนี่ยมันยังไม่ค่อย work เท่าสิ่งที่ดิฉัน เอ่อ ไปลองอยู่ ลองอยู่ในตอนนี้ คือก็จะบอกว่าเริ่มก่อนเลยนะ เราเริ่ม Acne Routine มาตั้งแต่ตอนช่วงประมาณปลายปีที่แล้วอะ แล้วทีนี้นะคะ มีหลายตัวมากที่เรามีความรู้สึกว่า เออ มันเข้ามาอยู่ใน list ว่า เฮ้ย ตัวพวกนี้น่าจะใช้ได้ดีนะคะ ก็จะมีเป็นตัว เอ่อ นี้ก่อนนะคะ Benton บี เอช เอ นะคะ ตัวเนี้ยลองใช้ดูแล้วอะ เอิ่ม ส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามันใช้ในช่วงแรกอะยังไม่มีปัญหากับผิวอะไรนะคะ แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งเรื่อยๆอะค่ะ มันเริ่มมีปัญหาว่าผิวมันแห้งแล้วก็เริ่มแสบขึ้นนิดหน่อยนะคะ จะบอกว่าก่อนที่จะเริ่ม routine สิวนะคะ เอ่อ ก่อนหน้านี้เรามีการเติมน้ำอย่างหนัก แล้วก็แบบ keep hydrate ของผิวไว้แบบดีมากเป็นปีๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่ม Acne Routine นะคะ เผื่อว่าใครสงสัยนะ ก็มีตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ค้นพบว่ายังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ ยังไม่ถูกใจ ก็เลยถัดมาเนี่ยไปลองตัวนี้นะคะ นี่ Ceroid Pimprove Toner นะคะ ตัวนี้โอเค แต่อย่างที่บอกว่าตัว บี เอช เอ อะค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างอ่อนนะ ทั้งหมดนี้อันนี้ก็คือ บี เอช เอ นะคะ แล้วอันนี้ก็คือ บี เอช เอ เหมือนกันนะคะ ก็จะบอกว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยไหว ก็เลยวอนนะคะ ไปลองตัวนี้อีก ก็คือในอีหลอบเดียวกันว่า บี เอช เอ เนี่ยดิฉันไม่ไหวนะคะ ก็ยังคงแสบผิวอยู่ ดิฉันก็เลยไปดูตัวนี้ มาลองตัวนี้แทนนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ feeling เดียวกันเลยอะ คือใช้ช่วงแรกไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่พอใช้ไปนานๆสักระยะหนึ่งอะ เราเริ่มว่าผิว ผิวเรามันเริ่มแห้งมาก แล้วก็แบบตึงเป็นกระดาษอะ ต่อให้ moisturize เท่าไหร่เนี่ย มันก็ดูแบบผิวยังคงแห้งอยู่อะนะคะ เราก็เลยโอเคเลื่อนจาก บี เอช เอ มานะคะ แล้วก็ประจวบเหมาะกับช่วงที่ดิฉันได้คุณน้องคนนี้มานะคะ อืม ดิฉันก็ใช้ตัวนี้มาอยู่ตลอดนะคะ ตั้งแต่ตอนช่วงที่ฉันรีวิวแบบ full review ไปอะเนาะ ฉันดิฉันมีความรู้สึกว่า feeling ของตัวเนี้ย คือมันโอเคอะ ไม่รู้ยังไงนะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบแห้งมากขนาดนั้นนะคะ แล้วมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนหน้ามันจะ bright ขึ้นด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นในกล้องตอนนี้แล้วดิฉันไม่รู้สึก bright นะคะ คือก็จะบอกก่อนว่ามันจะมีแบบช่วงของผู้หญิงอะที่มันจะฮอร์โมนมันจะสวิงขึ้นสวิงลงอะนะคะ แล้วมันก็จะมีความหน้าหมองหน้าดำอะไรของดิฉัน อยู่แล้วเป็นปกติ อันนี้ไม่ได้อวยหรืออะไรนะ เพราะว่าใช้จริงๆ แล้วก็ซื้อมาเองนะคะ อันนี้คือมีตุนอยู่นะ เดี๋ยวหยิบให้ดู คือดิฉันบอกก่อนนะคะ ว่าดิฉันได้รับสปอนเซอร์คุณน้องคนนี้มา แล้วก็ทำให้ดิฉันน่ะรู้จักคุณน้องคนนี้ แล้วก็ใช้มาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าผลลัพธ์ตอนที่ดิฉันเอ่อทำรีวิวให้เขาอะเอ่อมีความรู้สึกว่ามันได้ผลดี แล้วมันก็เฮ้ยระยะยาวมันโอเคมากนะคะ ดิฉันก็เลยใช้มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แบบซื้อตุนมาเรื่อยๆนี้เห็นปะ คือก็จะบอกว่าไม่ได้ นี่ก็วนเงินกลับไปหาเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นขวดที่สามแล้วนะคะ ตัวนี้มันไม่ใช่ บี เอช เอ มันคือ แอล เอช เอ นะคะ ก็บอกก่อนเลยว่า แอล เอช เอ เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษก็คือมันจะมี Tranexamic เข้ามาด้วยที่จะช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวนะคะ ว่าแล้วก็ทาเลยนะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ฉันรู้สึกว่าเออตัวเนี้ยมันโอเคนะคะ แต่เอาเป็นว่ามีคุณน้องคนนี้อยู่ใน routine ตอนนี้เป็น stable อยู่นะคะ ก็แล้วก็ตอนนี้มีความรู้สึกว่าตัวผิวอะค่ะ มันเริ่มแบบเออโอเค แล้วก็ในเรื่องของพวกสิวอุดตันเนี่ยมันมันก็อย่างที่คุณเห็นน่ะ ดิฉันว่ามันดีขึ้นนะ แล้วก็มันน่าจะต้องใช้ระยะเวลาสักประมาณแบบหกเดือนหรือปีหนึ่งหรือปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิวมันถึงจะแบบเออหายหมดไปจากผิวนะคะ ซึ่งอันนั้นน่ะมันก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะ ซึ่งอันนี้เราก็เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดต routine ให้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะในอนาคต มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ดิฉันเวลาที่เป็นสิวอ่ะดิฉันก็จะใช้ตัวเนี้ยแต้มเข้าไปนะคะ ก็ก็บีบไปเลยนะคะ บีบแล้วก็แบบบีบเลยนะคะ แล้วก็คาไว้เป็นแบบก้อนๆอย่างนั้นแหละ ตัวเนี้ยมันก็จะช่วยในเรื่องของพวกสิวอักเสบที่มันแบบเจ็บๆอ่ะ เออ ก็ทาไปนะคะ แล้วก็ทาคู่กับตัวเอ่อ azelaic acid อ่ะ มันก็จะทำให้การอักเสบอ่ะลดลงนะคะ แล้วเราค่อยมาทาพวก บี เอช เอ อย่างเงี้ยละลายหัวสิวต่อไปนะคะ มันก็จะช่วยได้มากขึ้นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังหา Acne Routine ของตัวเองอยู่นะคะ ดิฉันคิดว่าคุณลองดูรีวิวของดิฉันดูก่อนว่าดิฉันใช้อะไรตัวไหนไปยังไงบ้างแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวไหน work อะคุณค่อยเอาไปใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีสภาพผิวคล้ายๆกันเนี่ย ขอบอกเลยว่าให้เติมความชุ่มชื้นรอไว้นะคะ เพราะว่าพวกนี้มันทำให้ผิวแห้งง่ายมาก บอกเลยนะคะ เพราะว่าขนาดดิฉันเองเนี่ยเติมหนักๆขนาดนี้มันยังไม่ค่อยโอเคเลยนะทุกคน เออ ก็อยากฝากไว้นะคะว่าความชุ่มชื้นเนี่ยคือผิวที่แข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ผิวยังไม่แข็งแรงมีปัญหาอยู่เนี่ยรีบๆไปเติมความชุ่มชื้นอัดไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาอัปเกรดผิวเราไปขาวไปใสไปริ้วรอยอะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Milady Ruyi ด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะพยายาม keep อัปเดต Acne Routine ไว้เสมอๆนะคะ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย